เจ้าช่างโง่เสียจริง หากตอนแรกข้าไม่ใช้ประโยชน์จากเจ้า ข้าจะขึ้นครองราชย์เป็นจักรพรรดิได้อย่างไร บัดนี้ข้าได้ขึ้นครองราชย์แล้ว เจ้าจะมีประโยชน์อะไรอยู่อีก ชายผู้นี้ซื่อคงเสิงอี้ จะโทษก็โทษพ่อเจ้า ที่ปีนั้นไม่เห็นข้าอยู่ในสายตา ใจคิดแต่จะหนุนหลังเพียงน้องเจ็ด กลั่นแกล้งข้าทำแผนข้าพัง เขาตายก็สมควรแล้ว ท่านพ่อ ท่านพ่อ เพื่อช่วยเขาขึ้นครองราชย์ไม่เสียดายที่จะขัดแย้งกับท่านพ่อ ลูกอกตัญญู เจ้าไสหัวไปซะ นายท่าน ท่านพ่อเดิมเป็นถึงขุนนางรับราชการสามแผ่นดิน ผู้ทรงคุณธรรม กลับต้องโทษเข้าคุก ทั้งตระกูลถูกยึด ท่านแม่ไม่ทราบว่าไปที่ใด วี่เอ๋อร์ขอบคุณท่านพี่ที่ได้รับเลี้ยงไว้ปีนั้น แต่โชคชะตาไยไม่ยุติธรรม ท่านพี่ไม่ต้องทำอะไรก็ได้ครองทุกสิ่งทุกอย่าง ข้าไม่ยินดีเอาซะเลย ผู้หญิงคนนี้ สูซื่อวี่ ปีนั้นเกิดเมตตาไปทั่ว ขณะได้รับหญิงขอทานจากข้างถนนมาคนหนึ่ง ขอร้องให้ท่านพ่อท่านแม่เก็บนางไว้ มอบชื่อแซ่ให้นับนางเป็นดังน้องสาว หาที่พักอาศัยให้ ชีวิตไม่ต่างอะไรกับหญิงสาวผู้มีตระกูล ไม่เคยคิดเลยว่าน้องสาวที่นอบน้อมเคารพในอดีต บัดนี้ได้เหยียบศีรษะของข้าขึ้นไปตำแหน่งสูง เจ้าคิดว่าฝ่าบาททรงรักเจ้าจริงๆงั้นเหรอ ก็เพียงเพราะว่าพ่อเจ้ากุมอำนาจทางทหารในมือ พระองค์จึงใช้ประโยชน์จากเจ้า แต่บัดนี้เจ้าไร้ประโยชน์แล้ว ไปอย่างสงบสงบซะเถอะ คนเนรคุณชั่วช้ายิ่งกว่าสัตว์เดรัจฉาน ทหารลากตัวนางไปลดขั้นนางเป็นนางรมทหาร หากนางยังมีชีวิตอยู่ อย่าให้นางได้ตายดี ท่านพ่อ ท่านแม่ ลูกอกตัญญู หากตอนแรกเชื่อฟังคำของท่านทั้งสอง คงไม่เจอเหตุการณ์เช่นนี้ ซ้ำยังทำร้ายพวกท่านตายอย่างอนาถา บัดนี้ข้าจะมีชีวิตต่อไปได้อย่างไร ซื่อคงเสิงอี้ สูซื่อวี่ ชาตินี้พวกเจ้าทั้งสองสร้างความทุกข์ทรมานกายแก่ข้า หากชาติหน้ามีอยู่จริง ข้าจะตอบแทนพวกเจ้าทวีคูณ อะ นี่มัน ที่ไหนกัน คุณหนู คุณหนูเจ้าคะ ข้าน้อยเปลี่ยนชุดให้ท่านเรียบร้อยแล้ว วันนี้เป็นวันมงคลของท่าน ท่านอ๋องอี้ได้รอท่านอยู่ที่นอกประตูนานแล้วเจ้าค่ะ ซือคงเซิงอี้ แต่งกับเขางั้นหรือ ตงเอ๋อร์ เจ้าอายุเท่าไหร่ คุณหนูท่านเป็นอะไรไป ข้าน้อยอายุสิบห้าปี อายุน้อยกว่าท่านหนึ่งปีเจ้าค่ะ สิบหกปี มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ข้ากัดลิ้นตัวเองตายแล้วไม่ใช่หรือ คุณหนู ไม่มีอะไร ข้าเพียงดีใจมากไปเท่านั้นเอง เจ้ามาแต่งหน้าให้ข้าเถอะ วันนี้สมควรแก่การเฉลิมฉลองจริงๆ ส สวยมาก ข้า สูซี่เหยา กลับมาแล้ว ในชาตินี้บุญคุณความแค้นจะตอบแทนให้หมดสิ้น